สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและก็เอฟซีที่คิดฮอดคิดถึงทุกๆ ท่านครับพี่น้อง มื้อนี้พาท่านผู้ชมมาป่าบักเขือ แต่ว่ามาฮอดป่าบักพร้าว เห็นหลานเขยกำลังตัดหญ้าอยู่ ก็เลยถือโอกาสนะครับพี่น้อง พาท่านผู้ชมมาเบิ่งตัดหญ้าป่าบักพร้าว บักพร้าวน้ำหอมครับพี่น้อง ก่อนสิไปเบิ่งคลิปเก็บบักเขือ บ่แม่นเก็บบักเขือเนาะ ใส่ฝุ่นบักเขือ กะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องหมอลำเทิ่งนะครับพี่น้อง มื้อนี้พาท่านผู้ชมมาหาเที่ยวสวน มาเบิ่งสวนบักพร้าว มาเบิ่งสวนบักเขือ เพราะว่าสวนบักเขือหมอลำจำลอง จำลองนะครับ หมอลำจำลองน้อย นาอุตมุง เพิ่นปลูกบักเขือหลาย บักเขือเพิ่นก็เป็นราคาปีนี้ ปีนี้ได้ยินข่าวว่าได้เงินได้คำแล้วหมอลำจำลอง เพราะว่าเพิ่นปลูกบักเขือ บักเขือเพิ่นเป็นราคาช่วงหว่าง 4-5 มื้อที่ผ่านมาถุงละ 300 ท่านผู้ชม แต่มื้อนี้ก็สิอยู่ประมาณจักถุงละ 100 นี่ล่ะนะครับ มันก็ลงมาแน่เนาะ พี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อ พี่น้องผู้เข้ามาเบิ่งแล้วนะครับ พี่น้องผู้เข้ามาเบิ่งบ่ทันได้กดติดตามก็กดติดตามนะครับ บ่ทันได้กดแชร์ก็กดแชร์พี่น้อง แต่ว่าจั่งใดก็อย่าลืมกดระฆังนะครับ เพื่อแจ้งเตือน ผู้ถ่ายคลิปก็สิได้มีกำลังจิตกำลังใจถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งไปเรื่อยๆ นะครับ พี่น้อง มีหยังก็ลงมาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกัน มีข่าว มีคราว มีแนวนั้นแนวนี้นะครับ เอามาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกัน บักพร้าวเพิ่นกำลังเป็นหน่วยเด้ บักพร้าวเพิ่นปลูกมาได้ 2 ปี อีกบ่เกินปีหน้า ปีหน้าปีต่อไปนี่ก็สิได้เก็บหน่วยขายแล้ว บักพร้าวก็ได้นะครับ เว้าง่ายๆ ว่าเป็นอนาคตที่ไกลเติบอยู่ ปลูกพร้าว 4 ปี 5 ปีนะครับ เฮาก็สิได้เก็บหน่วยขาย อ้าว จะได้กลับไปเบิ่งในคลิป
ครับพี่น้อง ครับ ตอนนี้มาป่าบักเขือบัดทีนี้ เขามาป่าบักเขือเพิ่นงามๆ บักเขือลาวก็ได้ บักเขือหมอลำ บักเขือหมอลำจำลอง บักเขืองามเลยท่านผู้ชม หน่วยใหญ่ มื้อวานเพิ่นเก็บมื้อวานนี่ มื้อวานผมบ่ได้มาถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่ง ตอนนี้เพิ่นกำลังหยอดขี้ไก่อยู่ เดี๋ยวผมสิพาย่างมาทางนี้ก่อน ย่างกลับมาหาหมวดเพิ่นหยอดขี้ไก่อยู่นะครับ เพิ่นกำลังใส่ฝุ่น กำลังใส่ฝุ่น ถือว่างามเด้ มันเพียงหัวคิ้วผมอยู่แหม กอมัน ว่ามันขี้ร้ายเด้ พี่น้องได้ยินเสียงเครื่องว่ามันหยังดอก เสียงเครื่องอันนั้น เสียงเครื่องเพิ่นตัดหญ้าน่ะนะ ผมย่างออกมาก็ให้เพิ่นได้ตัดอยู่ข้างทางนั้น อยู่ป่าบักเขือนี่ก็สิมีเสริมไปด้วยหมากทุเรียน กระท่อมนะครับ เดี๋ยวสิให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง นี่กกทุเรียน เดี๋ยว นี่ อันนี้ใบต้นกระท่อมเพิ่นนะครับ หลายเด้อท่านผู้ชม ถ้าสมมุติว่ามันเป็นพืชเศรษฐกิจคือเพิ่นเว้าไว้เนี่ย เพิ่นสิเป็นเงินได้เด้ ปลูกนี่บ่แม่นน้อยๆเด้ ปลูกจนสุดคลอง สุดสวนเราแหม กระท่อม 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 คันหลายต้นปานนี้สิบ่แม่นกระท่อม มันสิเป็นคฤหาสน์พุ้นน่ะต่อไป บ่ อันนี้ว่าเจ้าของ อันนี้บักทุเรียนตัวนี้
ปลูกบักทุเรียนกับบักไอ้บักเขือใส่กันออกลูกสิเป็นหยังน้อ
ออกลูกก็สิเป็นบักอือว่าจัก อันนี้ปุ๋ยเพิ่นใส่ นี่เจ้าของสวน เพิ่นมาหาเจ้าของสวน มื้อวานเก็บได้จักถุงก็มื้อวาน
ได้ 40 กว่าถุงค่ะ
โอ้ย เป็นเงินขนาดพี่น้อง
40 กว่าถุง
คู่มื้อจักบาทบุล่ะ
ถุงละ 100 ถุงละ 100 ก็เมื่อวาน
เมื่อวาน 100 ซื่อๆบ่ อ๋อ เมื่อวาน เพิ่นขายเมื่อวานถุงละ 100 อยู่นะ ถุงละ 140 มันก็ 4,000 นี่เนาะ พี่น้องคิดเบิ่ง นี่คือทีมงานเพิ่นใส่ปุ๋ย ใส่ฝุ่น ใส่ปุ๋ยแล้วก็ใส่ฝุ่นบัดนี้
รอบก่อน สองรอบก่อนนี่ถุงละ 300
เออ แต่ว่าเดี๋ยวนี้บักเขือมันเริ่มมีเนาะ มันเริ่มมีบักเขือ เริ่มมีบักเขือก็เริ่ม คันบักเขือมันออกหลายมันก็เริ่มแล้วท่านผู้ชม มันก็เริ่มลง ซ้ำบักแตง บักแตงนี่คันช่วงใดมันบ่ค่อยมี กิโลหนึ่งก็หลายบาท ถุงหนึ่งก็หลายบาทนะครับ นี่ไอ้บักถั่วคือกัน มื้อช่วงหนึ่งมีเม็ดตอกแอกเราขายผู้เดียวเรา กิโลละ 50 บาทบักถั่ว เดี๋ยวนี้ลงมาแล้วอยู่เหลืออยู่ 30 บาทว่าซั่น เป็นจั่งซั่นล่ะครับ มันหลายท่านผู้ชม บักเขือคือกัน ช่วงก่อนนี่เพิ่นขายถุงละ 300 นะครับ ถุงละ 300 มามื้อนี้ มื้อนี้ลงมาเหลืออยู่ถุงละ 100 นะครับ แต่ว่ามันก็บ่ถือว่าลงแฮงเด้ท่านผู้ชมเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อ ละเบิ่งแล้วก็ได้นะครับ ช่องหมอลำเทิงนะครับ พี่น้องผู้ใดหลงเข้ามาเบิ่งแล้วก็เบิ่งให้มันจบก่อน เบิ่งให้มันจบซะก่อน จั่งค่อยเซาเบิ่งเนาะ ซั่นตั๋ว คันซั่นมันสิบ่ฮู้เนื้อหาสาระว่า แต่ละคลิป แต่ละคลิปเฮาลงไป เฮาเฮ็ดไปนี่มัน ท่านผู้ชมเบิ่งหน่อยส่ำใดหลายส่ำใดนะครับ อันนี้เพิ่นตัดหญ้าแล้วไปใหม่ๆ ในมื้อวานนี่เพิ่นเก็บ เพิ่นก็ลุยหญ้า มื้อนี้แปนเดือดเติดเลย เมียใส่ฝุ่น ผัวตัดหญ้า เว้าง่ายๆว่าพวกเฮ็ดสวนนี่บ่มีโอกาสสิได้นั่งเล่นนอนเล่นนะครับ อยู่เบิดมื้อเท่าค่ำ คือต้องได้อยู่ในสวนแล้วก็ลืมกินข้าวย้อนอยู่เด้ ลางเทื่อก็ได้ ก็สิว่าลืมกินข้าวนั่น มันเฮ็ดเวียกม่วนโพด
เฮ็ดเวียกม่วนจนลืมกินข้าว
เฮ็ดเวียกม่วนลืมกินข้าว แล้วก็หลายคนเป็นโรคกระเพาะย้อนลืมกินข้าวเนี่ย เป็นหยังจึงเป็นโรคกระเพาะย้อน ย้อนว่าเฮ็ดเวียกมันม่วนไปเรื่อยเด้ ตั้งแต่แดดๆยังหลงว่าเป็นเจ้าของนั่งอยู่ในฮ่มพู้นเด้ เหื่อออกก็ออกไปโลด เหื่อนี่เฮาบ่ได้สนใจ เพราะว่ามันเป็นงานที่เฮามัก งานที่เฮาถนัดแล้วนะครับ บ่คือพวกครูเพิ่นนี่ พวกครูเพิ่นนี่
ขี้ไก่เหม็นๆนะคะ
ถืกกลิ่นบ่ท่านผู้ชม ถืกกลิ่นบ่
มาดมเด้อจ้า เหม็น เหม็น
แต่ว่าแม่นสิเหม็นก็เหม็นเงินเหม็นคำเด้
ค่ะ เหม็นเงินจ้า
เพราะว่าเฮาเฮ็ดไปนี่ เงินคักๆ พาเฮาเฮ็ด เหม็นปานใดเฮาก็สู้เอา กินบ่ดีบ่งามปานใดก็ทนได้นะครับ สาเหตุที่เฮาทนได้ก็เพราะว่าเงินนี่ล่ะนะครับ พี่น้องผู้ลางคนเพิ่นว่าเงินบ่สำคัญนะ เงินบ่สำคัญอยู่ แต่ว่าคันอยู่บ่มีเงินนี่ ผมเชื่อมั่นเลยว่าพี่น้องอยู่บ่ได้มุมมือก็แล้วกัน คือผมนี่ล่ะนะครับ ยกตัวอย่างให้พี่น้องได้ฟังว่า ลางเทื่อบ่มีเงินพอบาท ไปยืนอยู่กลางหมู่ ผู้นั้นก็ซื้อแนวนั้น ผู้นี้ก็ซื้อแนวนี้ เจ้าของบ่มีเงินในถุงบัดนี้ เห็นหมู่กินอิหยังก็งวกหน้างวกหลัง อยากอายหมู่ซ้ำเด้ ลางเทื่อจนบ่อยากยืนอยู่นำหมู่ หนีซ้ำ ลางเทื่อไปหาลี้อยู่หม่องใดมันบ่ได้ใช้เงินก่อน ไปนอนเล่นอยู่หัวนาพุ้นนะครับ จั่งซั้นตั๊ว สังคมคนเฮาเดี๋ยวนี้มันต้องเงินล่ะเป็นปัจจัยที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ผมกล้าเว้าเต็มปากว่าผู้ใดบ่มีเงินนี่อยู่ในสังคมยากลำบากคือกันนะครับ ที่ผมมาถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมเบิ่งก็ย้อนเงินคือกันนี่ล่ะนะครับ ก็ย้อนเงินนี่ล่ะ ก็อยากได้เงินอยากได้คำเพิ่น ยากปานใดแดดปานใดก็อดสาไปนะครับ แม่นช่วงนี้บ่ได้พอบาทก็ต้องไป จักมื้อหนึ่งมันก็อาจสิเป็นที่ของเฮานะครับ ผู้เพิ่นปลูกบักเขือกันตอนปลูกทีแรกนี่ก็ย้อนเพิ่นอยากได้ เฮ็ดไปเฮ็ดมาบัดนี้ได้อีหลี สาเหตุที่ได้ก็เพราะว่าได้เก็บบักเขือขายเด้ มื้อนี้ใส่ฝุ่นให้มัน ใส่ปุ๋ยให้มัน มื้ออื่นอีกมื้อหรือสองมื้อนี่เพิ่นก็สิมาเก็บขายอีกแล้ว บ่แม่นหยังดอก ผมบ่อยากย่างไปมุมนั้น เสียงเครื่องละดัง ผมก็เลย ขนาดอยู่ไกลส่ำนี้ท่านผู้ชมก็คือสิได้ยินเสียงเครื่องนี่เนาะ พาพี่น้องไปเบิ่งมุมทางนี้
สวนผสมค่ะ
มันหลายเด้ท่านผู้ชม มีบัก
ผสมทุเรียน
อีกประมาณปีหน้าปีฮื้อไปนี่ 2 ปี 3 ปีนี่เพิ่นก็สิเซาได้ปลูก เพราะว่าเพิ่นสิขายบักทุเรียนบัดนี้ นี่พี่น้องบักทุเรียนเราก็ปลูกหลายๆเลย ถ้ามันเป็นไปได้อีหลีถ้ามัน อันนั้นอีหลีถ้าบ้านเฮาบักทุเรียนมันเป็นหน่วยได้อีหลีนี่ได้ขายอีหลีเพิ่นเด้ท่านผู้ชม ตอนแรกก็เว้ากันเล่นๆนี่ล่ะนะครับนี่คือป่าบักทุเรียนเนาะ อันนี้คือสวนทุเรียนเริ่มติดเลยเด้นี่ มันก็สิมีแต่ทางนั้นเดี๋ยวพามาเบิ่งบักเขือเพิ่นบ่ทางนี้มันก็สิบ่งามปานใดดอกแต่ว่าบักทุเรียนเรามันโผล่หลายเด้ บ่น้อยเด้พี่น้อง เงินอยู่นี่เบิดหลายหมื่นเด้ซื้อแต่พันธุ์บักทุเรียนมาปลูกนี่ นี่เบิ่ง นะครับต้นบักทุเรียน ถ้าเป็นไปได้ประมาณบ่เกิน3ปีหรือ4ปีนี่ถ้ามันติดมันหยังมามันเป็นหน่วยมานี่ อ้าวบ่แน่เด้เนาะ อาจสิดังได้คือกันเด้ แต่ว่าถ้าสมมุติว่ามันบ่เป็นมาเฮาก็บ่เป็นหยังก็บ่ถือว่า เฮาเสี่ยงโชคเบิ่ง มันสิดีอยู่หลายอย่างของเพิ่นเนี่ยคือตัวนั้นมันเป็นป่าบักพร้าวแม่นบ่ ตัวนั้นก็สิเป็นป่าบักพร้าวนะครับบักพร้าวน้ำหอมเฮาก็สามารถสิขายได้แม่นหน่วยละ5บาท แซงหนึ่งมันบ่เป็นหน่วยหนึ่งเนี่ยท่านผู้ชมเนาะบักพร้าวนี่มันอย่างขี้ลายก็4-5หน่วยหรือ10หน่วย ข้างกันไปหันกับน้องสาขายได้ขายปลาพร้อม เพราะว่า เพิ่นสิบ่อยู่ซื่อๆนะครับเจ้าของสวนนี่คือหาแนวเฮ็ดจนได้แต่ละมื้อ บ่ปลูกบักเขือก็ปลูกข้าวโพดบ่ปลูกข้าวโพดก็ปลูกบักอื้อ บ่ปลูกบักอื้อก็ปลูกบักแตง มันสิดีอยู่สองฝ่ายฝ่ายหนึ่งก็คือ เป็นผู้จ้างเฮาก็สิได้ผลผลิต อีกฝ่ายหนึ่งก็เป็นผู้รับจ้าง เฮาก็ได้ค่าแรงจังซี้นะ คือเฮาเฮ็ดนี่เฮ็ดผู้เดียวมันก็เฮ็ดไปบ่ได้ดอกเฮ็ดสวนต้องได้จ้างทีมงาน ผู้เพิ่นเคยมาเฮ็ดเพิ่นก็มาเฮ็ดนำประจำจังซี้นะว่าจะถึงเวลาเพิ่นก็มาเฮ็ดนำแต่ว่าคันผู้บ่เคยเฮ็ดบ่รู้จักหน้าที่ว่าสิก็มาก็ จักสิเฮ็ดอิหยังแต่ละอย่างนะครับ มันดีเลยพี่น้อง เกิดเป็นชาวนานี่เฮ็ดจั่งใดก็ดีล่ะนะครับ ข้าวก็บ่ได้ซื้อกิน เฮาเฮ็ดนาไว้แล้วเอาไปใส่เล้าไว้เฉย ฮอดคิดยามคิดอยากเอามาสี หาขุดกระปูมาป่นก็ได้หาขุดกระปูตึกแหในหนองสานี่ก็ได้ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งน้ำสาเพิ่นจักหน่อย มีปลาพร้อมเด้สา โอ้บักพร้าวเป็นหน่วยแล้วตัวนี้ โอ้เริ่มสิได้ขายแล้วเด้บักพร้าวนี่เนาะ นี่ปลาสาเพิ่นเป็นปลาเลี้ยงปลาปล่อยเพิ่น เดี๋ยวพาพี่น้องย่างลุย บูไปน้ำปลานี่แหละนะครับนี่ปลาสา พามาเบิ่งบักพร้าว บักพร้าวน้ำหอมท่านผู้ชม บักพร้าวน้ำหอม อู้ ปลาหลายเด้ บ่อนแซวเลย เอาแหหว่านลงไปนี่เอาขึ้นยากพุ่นละแห ปลา โอ้ มื้อนี้ท่านผู้ชมมีกำไรเด้ พามาเบิ่งป่าบักเขือ ได้เบิ่งฮอดปลา ได้เบิ่งฮอดสวนบักพร้าว ได้เห็นฮอดผู้ตัดหญ้า
หอยในสาหลายเด้อจ้า
บ่ โอ้ มีหอยพร้อม โอ้ เพิ่นเอาก้านพร้าวมาลงนี่ มันมีอันนั้นเดี๋ยวนี้เนาะ โอ้ ท่านผู้ชม เบิ่ง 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 เจ้าของสามาเบิ่งหอยนำแน่เพิ่นว่า หอยอีหลีเด้ บ่หอยเล่นเด้ เบิ่งเด้ เบิ่งสา โอ้ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ มาเบิ่งใกล้ๆ ให้เบิ่งใกล้ๆ ให้เบิ่งใกล้ๆ เจ้าของตกลงในน้ำซะล่ะ เห็นบ่ เห็นบ่น่ะ เห็นบ่บักหอย อุ้ย ว่ะ งมประมาณ 2 วานเนี่ยเป็นหม้อ นี่เบิ่งบักพร้าวเพิ่น เริ่มเป็นหน่วยแล้วท่านผู้ชม เริ่มสิได้นับเงินปีหน้านี้ พ้อกันอยู่ตลาดนะครับ ปีนี้เริ่มมีหน่วยแล้ว อันนี้บักพร้าวน้ำหอม บักพร้าวน้อย เอิ้นว่าบักพร้าวหอมอีหลี บักพร้าวพันธุ์ มะพร้าว โอ้ ดอกก็กำลังเป็นแซว อาสิ
ไข่ก็กำลังสุก
เนี่ย บักแตงอันนี้ก็มีหน่วยอยู่ตัว
แตงไทยจ้า
โอ้ย มันท่านผู้ชม
นี่
เดี๋ยวเปิดให้ดู เปิดให้ดู เปิดให้เบิ่งหน่วยมัน ถ้าอยู่ในตลาดนี่เป็นเงินหลายบาทเด้ แต่ละหน่วยท่านผู้ชม บ่แม่นว่านี่หน่อยบาทเด้นี่ เป็นของหวาน เริ่มเหลืองละ อีกบ่กี่มื้อก็หล่นละ ถ้าหล่นนี่เขาเอิ้นว่าสุกเต็มที่ โอ้ บักพร้าวต้นนี้มันสะเดิดออกก่อนหมู่ซื่อๆ ตัวนี้เนาะ มะพร้าวน้ำหอม ดอกกำลังผุดขึ้นมา หน่วยก็กำลังเริ่มจับท่านผู้ชม มันมาดีอยู่คือ มันอยู่ฝั่งสา ตอนนี้เพิ่นสิแล้วแล้ว พวกทีมงานกำลังรวมกัน กำลังรวมกัน ถ้าพี่น้องเบิ่งคลิปมากะ อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกดซับสไครบ์ให้กับช่องหมอลำเทิ่งนะครับพี่น้อง นี่ฝากพี่ฝากน้องผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็มาเบิ่งใหม่ ครับพี่น้องมาเบิ่งใหม่ก็กดติดตามนะครับ พี่น้องผู้เบิ่งเก่าแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดระฆังให้กับช่อง เฮามีคลิปมาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันทุกมื้อนะครับ ทุกวันทุกวันจำเป็นต้องออกคลิปมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน หลายๆแบบหลายๆแนวหลายๆสไตล์นะครับ ที่เฮาเอามาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง บ่ว่าสิเป็นเข้าฮั้วเข้าสวน ไปชมสวนดอกไม้ ชมสวนหมากถั่ว บักแตง บักคูบักนั่นล่ะนะครับ สวนอยู่ในพื้นที่ใกล้ๆนะครับ ช่วงนี้แดดแดดเลยครับ อ้าว สำหรับคลิปนี้ก็ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีครับพี่น้อง นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ให้ได้เงินแสน แบมือไปให้ได้แก้วคาล้าน พี่น้องออกจากบ้านก็ให้มีผู้เบิ่งผู้แยง ผู้ข้าหมอลำเทิ่งไปซะก่อน สวัสดีครับ